ค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาตีวิปปิ้งครีมผงนะคะของดรีมมี่กันนะคะ โดยใช้ตะกร้อมือนะคะ ดูซิว่ามันจะตีแล้วขึ้นขนาดไหนนะคะ โดยที่เราเตรียมนะคะวิปปิ้งครีมผงนะคะ50 กรัม น้ำต้องเย็นจัดเท่านั้นนะคะ100 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราคนเบาๆก่อนนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มตีกันค่ะ ว่าเราจะใช้เวลาในการตีนานขนาดไหนนะคะ เบาๆก่อน ว่ามันจะตีง่ายไหมเหมือน whipping cream ธรรมดาไหมนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ใช้ลักษณะการตีใช้ตะกร้อมือตีเหมือนกับเราตีไข่อะค่ะ ตีให้แบบนี้นะ ข้อมือต้องแข็งนิดนึงนะคะ ใช้ลักษณะการตีอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ซื้อเครื่องตีขนาดเล็กจะดีกว่าและเร็วกว่านะ แต่อันนี้ตีให้ดูนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณอยู่อย่างเงี้ยประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะมันเริ่มค่ะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆเนาะ ตีจนตั้งยอดนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะ เพราะไม่งั้นมันจะไปปาดเค้กไม่ได้นะคะ คือถึงได้บอกไงว่า ถ้ามีเครื่องตีจะดีกว่ามากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม มันก็ได้เหมือนกันเนาะ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะตีนานนิดนึงนะคะ บอกเลยนะ อุณหภูมิของในส่วนของเนี่ยค่ะ มันต้องจับในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นปุยนุ่นอย่างนี้นะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปบีบกัน ทีนี้เราลองบีบกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองบีบกันนะคะ หัวบีบอันนี้นะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ จากการที่เราตีกับมือนะคะ ก็โอเคไหม นะคะ บีบยก บีบยกนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้ว
สรุปนะคะ การตีวิปปิ้งครีมผงนะคะ จากตะกร้อมือเนี่ยจะใช้เวลา 15-20 นาทีนะคะ ค่อนข้างที่จะเจ็บแขนนิดนึงนะคะ แต่ใช้ได้เหมือนกับการใช้ตีตะกร้อกับเครื่องเลยนะคะ ก็ลองกันไปดูนะคะ แต่เกิดใครที่เขาเรียกอะไรนะ กลัวปวดมือนะคะ ก็ลองหาตะกร้อมือมาไอตะกร้อไฟฟ้ามาใช้กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ